สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนฐานการเรียนรู้หนึ่งนวัตกรรม โรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย สมาชิกกลุ่มของเรามีดังนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยวัฒน์ตริโยครับ ชื่อเล่นชื่อน็อตครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสดานาโคนุตะ ชื่อเล่นชื่อน้ำหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกนภัทรเพียศรีชื่อเล่นชื่อภูมิใจครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหุ่นยนต์ Zero Waste เนื่องจากโรงเรียนของเรามีปริมาณขยะเป็นจำนวนมาก เพราะโรงเรียนทิ้งขยะไม่เป็นที่ทำให้โรงเรียนของเรามีความสกปรกและไม่น่าดู
พวกเราจึงมีแนวคิดที่จะประดิษฐ์หุ่นยนต์ Zero Waste เพื่อรณรงค์ให้นักเรียนทิ้งขยะลงถังและลดปริมาณขยะในโรงเรียน และยังสามารถนำขยะที่มีอยู่ไปใช้ประโยชน์ต่อได้ครับ ใช่ไหมครับพี่น้ำหนึ่ง
ใช่ครับ ที่มาของหุ่นยนต์ Zero Waste เกิดจากขยะจำนวนมากที่ถูกทิ้งไม่เป็นที่ทำให้เกิดความสกปรกส่งกลิ่นเหม็นจึงรบกวนการเรียน หุ่นยนต์ Zero Waste จึงมีภารกิจตรวจสอบค้นหาขยะ รวมทั้งจัดเก็บขยะจากผู้คนที่หุ่นยนต์เคลื่อนที่ผ่าน เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำงานของหุ่นยนต์ Zero Waste กันนะครับ เตรียมขยะครับ และเปิดสวิตช์ มันจะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับให้เราทำมือแบบนี้ แล้วฝาถังจะเปิดครับ แบบนี้นะครับ และหุ่นยนต์ตัวนี้เราได้ขับเคลื่อนไปทั่วๆ เพื่อให้ผู้คนเกิดความคิดในการรณรงค์ขยะ หรือทิ้งขยะให้ถูกที่ และอีกอย่างหุ่นยนต์ตัวนี้ได้สร้างความประทับใจให้แก่ท่านคณะกรรมการ จนได้รับรางวัลเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับประเทศ
โอ้โห งั้นกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ